คลุมไปจน
สวัสดีครับอยู่กับช่องส.เจริญพัฒนานะครับ สวัสดี FC ยามเช้านะครับ เช้าเช้าแสงแดดจ้าๆนะ ไหนแสงแดดไปไหนแล้ว หลังจากเมื่อวานนะครับที่ ทุบออกมานะทุบยากมาเลยนะครับ จะมีลิ่มนะครับลิ่มอยู่2ตัว ตัวนี้ผมก็ไม่เคยถอดนะครับ แฮม เด็ก อายา
ช่วยพ่อเหรอ
<laughs>
ช่วยพ่อถ่ายคลิปบอก
โอ้ ทุบจนน็อตแบนเลยได้นี่
เป็นหมดเลยอันนี้ก็เป็น
แบนหมดเลย โอ้
ทุกไงไม่ดู
ทุบออกยากมากเลยครับไม่ต้องลนนะ ชุดริมนี่ก็ แบนแต่เลย เดี๋ยวผมพามาดูนะครับเนี่ย
ทำไมต้อง
ผม ถอดนะผมคิดว่าผมถอดเนี่ยดูรอยบุบนะครับเนี่ยน็อตนั่นที่ผมดันออกเนี่ย <coughs> คือว่าผม
ไปฟัง
ไม่เคยถอดนะตัวเนี้ย แล้ว ทีนี้มันเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาดูเฟือง ผมก็คลุมไว้ นี่ ตอนแรกผมคิดว่าเป็นลูกปืนมันแตกนะครับแต่ลูกปืนมันไม่ได้แตกนะ ลูกปืนยังใหม่อยู่เลยนะครับเนี่ย เบอร์อะไรเนาะ อยากจะกลับหัวนะครับ2 2 3 1 5 CD ผมว่าเอ๊ะถอดยังไงเนาะ หมุนจนตั้ง เกือบชั่วโมงนะครับไม่เคยถอด แล้วไขน็อตตัวนี้นะ ไขตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นชนตัวเนี้ย น็อตตัวนี้นะครับ เบอร์19ไขแล้วก็ดูดออกมาปั๊บ ที่ไหนได้ออกมาแล้วก็เบี้ยวนะครับ คือว่าเพลาจะเฉียงเนี่ยเฉียงเนี่ยแล้วก็เบี้ยวก็ไม่ออกเลย ผมลืมไปว่า <coughs> นี่นะ คือว่าชุด ไอตัว เพลาตัวเนี้ยมันจะมาอย่างเงี้ยครับเฟืองแล้วก็ ผมไม่รู้ว่าเฟืองตัวนี้มันถอดได้ <laughs> แล้วคราวนี้เรา เวลาเราอัดออกปั๊บ อัดออกปุ๊บคราวนี้ เฟืองเราไม่ได้รองเราไม่ได้รองข้างหนึ่งเนาะ แล้วก็จะไปชนกับเฟืองนี้เนี่ยเฟืองสองนะครับ คราวนี้มันบิดแล้วอัดยังไงก็อัดไม่ออกเลย ผมก็เลยมานั่งดูตั้งนาน เอาคอมามารองอีกฝั่งหนึ่งให้มันเสมอกันแล้วก็ อัดออก บูทลูกปืนนะครับมันเป็นอะไรเบ้าหรืออะไรเนี่ยข้างในเนี่ย เบ้าตัวนี้แหละมันหลุดปั๊บคราวนี้ เฟืองนี่หลุดปุ๊บออกง่ายเลย <laughs> ผมก็เลยรู้ว่าเนี่ย เพราะปกติไอตัว200มัน จะเป็นดุมนะครับ ดุมที่แบบ ดุมเหมือนฟันเฟืองอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเอาไอ้เฟืองหนึ่งให้ดูด้วย เฟืองหนึ่งว่ามันเป็น
แล้วคราวนี้ ถ้าเป็น200เฟืองตัวนี้มันจะเป็นใส่น็อตนะ ใส่น็อตใส่น็อต ส่วนชุดเพลานี้ก็ข้างนอกก็เป็นแบบ เพลาอะไร sprocket ใช่ไหมเพลา sprocket ก็แบบว่าเป็นจำปาเป็นเฟืองครับแบบเคาะๆหน่อยมันก็หลุดออกไปเลย เดี๋ยวผมจะพามาดูความเสียหายนะครับ เฟืองสองก่อน
หาหน่อย
เฟืองสอง ก็ไม่มีปัญหานะครับลูกปืนนี้ผมดูไปแล้วก็น่าจะแปลงมาแล้วแหละ โอ้ไม่ใช่แปลงสิคือ ปกติมันจะเป็นลูกปืนแบบหมอนนะครับ เมื่อความคิดผมนะ เขาก็เลยน่าจะใส่ตัวเนี้ยผมว่าทนกว่านะครับ ส่วน ตัวนอกก็ไม่มีปัญหานะครับไม่แตกนะครับ309ลูกปืน ผมจะพามาดูไฮไลท์นะครับนี่เลยเจ้าตัวนี้ ผมตัดออกนะ เคาะไม่ออกเลยครับ ลูกปืนนี่ก็6207นี่ดูเฟืองสิครับ ไปหมดแล้วเฟืองหนึ่งนะครับ โอ้ ผมยังไม่รู้เลยนะครับว่าที่ไหนมีขายครับเนี่ยส่วน ตัวฟันนี้ก็เท่าไหร่9ฟันวะ ตัวฟันนี้นะครับ9ฟันตัวเฟืองนี้11ฟันนะครับ เฟืองหนึ่งนะครับ ส่วนลูกปืนก็6207นะครับ ผมไม่รู้เลยว่าที่ไหนมีขายนะ FC รู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ คือ ผมก็ไม่เคยเล่นนะครับตัวนี้แต่ผมดูไปว่า กลไกมันก็ คล้ายๆกับพวก10พวก ตัวเดินธรรมดานี่แหละ คือผมว่า ความเสียหายก็ถ้าเกิดจะจุกจิกผมว่าน่าจะเป็นเฟืองหนึ่งนี่แหละครับ น่าจะจุกจิก น่าจะมีปัญหาเพราะว่าเฟืองนี่เล็กมากนะครับ เล็กจริงๆ ส่วน อาจจะเฉียงหน่อยนะครับเพราะว่า <laughs> ติดขากล้อง ส่วนเบ้าลูกปืนก็ยังอยู่ดีนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็อาจจะได้รื้อเหมือนกันนะครับเดี๋ยว อาจจะได้รื้อเลยครับเพราะว่าผมจะต้องเจาะรู ใส่ที่เติมน้ำมันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูฝานะครับ นี่นะครับชุดฝา อันนี้ก็ ลูกปืน เฟือง3นะ น้ำมันนะครับถอดมานะครับนี่รอยคราบน้ำมันนะครับนี่น้ำมันมีแค่นี้นะครับ แค่นี้นะครับ <laughs> ทำไมถึงจะไม่ฝืนไม่เตะนะครับ นี้ถ้าเทียบเท่า ความใหญ่ลูกปืนนะครับก็เท่าประมาณ เฟืองสองของ200นะครับลูกปืนก็จะเท่ากันเนี่ยประมาณนี้เลยครับ ถ้าเฟือง2นะ อันนี้เป็นเฟือง3ของเอลสวิง ถ้าตัวเดิน200ก็เฟือง2นะตัว ที่แปลงมาแล้วนะครับเป็น3เพลานะครับ ส่วนเฟือง2นี่ก็เท่า เฟือง1ของ200นะ พี่น้อง ส่วนฝานี้ ฝานะครับ มีที่เติม <laughs> ที่เติมข้างบนนะครับ นี่คือที่เติมนะครับ ส่วนที่ ถ่ายน้ำมันก็ไม่มีนะครับ มีแต่ที่เติมตรงนี้ ที่เติม เดี๋ยวผมจะ เจาะตรงนี้นะครับเจาะทำที่ ถ่ายน้ำมันนะครับ เวลาเติมก็เติมตรงนี้เลยปั๊บ เวลาถ่ายน้ำมันออกก็ถ่ายตรงนี้เลยปึ๊บ ต้องหาซื้อเฟืองหนึ่งนะครับเฟืองหนึ่ง โอ้นี่ผมพามาดูนี่ดีกว่า นี่นะถอดยากมากเลยครับตัวนี้ต้องตัดนะครับส่วนตัวนี้ผมว่า ผมจะทำเป็น แบบใส่น็อตดีไหมครับ ผมว่าจะเชื่อม หาเหล็กมาเชื่อมตรงนี้นะครับเชื่อมตรงนี้ เชื่อมตรงนี้ เชื่อมทั้งสองข้างเลยแล้วก็เจาะรูนะครับเจาะรูปั๊บ ปั๊บร้อยน็อตนะครับ FC ว่ายังไงครับ ร้อยน็อตเลยให้เป็น เหมือน อะไรดี12 HL เอ๊ะ น่าจะคืออยู่นี่ผมว่า ผลงานรอยดันออกเมื่อวานนะ ลูกบล็อก ถอดยากมากเลย ไม่รู้ว่าจะต้อง <coughs> อีกอย่างครับ ซีลเนี่ยซีลผมว่าน่าจะใส่ตรงนี้ใช่ไหมครับเนี่ยซีลเนี่ย ซีลตรงนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับเบอร์อะไรยังไงนะผมก็ไม่รู้เลยนะ
อืม
ไม่รู้ใส่แทนกันกับตัวไหนได้บ้างนะครับ
ใคร
ซีลนี้
มาหาเรื่องน้องปลาตา
นี่นะครับซีลของเขาครับ ยางรถหรือเปล่าหรืออะไร
มองไม่เจอ
ยางรองเท้า คือก็ใส่มาอย่างนี้นะ <laughs> ตอนนี้ผมถอดนะครับ <laughs> เคาะเมื่อวานแตกเลย เคาะเบาเองก๊อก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 ผมว่า
อันนี้เชื่อมเองหมด
เชื่อมเดี๋ยวค่อยเจียเชื่อมใหม่ ค่อยเชื่อมใหม่อีกรอบนึง เดี๋ยวผมจะลองไปอัดดูลูกปืนก่อนนะครับว่าเป็นยังไงเนี่ย ชุดนี้แต่ผมดูไปลูกปืนไม่แตกนะครับลูกปืนสวยอยู่เลย เนี่ย แต่อาจจะหลวมหรือเปล่าโอ้เพลงเอาเรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ยลูกปืนตัวนี้
เป็นพัน
มันเป็นลูกปืนคู่ไง
เออ
ใช่ไหมลูกปืนคู่ไหม
น่าจะได้ไม่พัน
เดี๋ยวผมจะพามาดูงาน ขัดบ้างนะครับวันนี้ก็
น่าจะเก็บ
อาจจะเสร็จนะครับวันนี้นี่ขัดสีนะครับ มันจะมีฝุ่นเกาะบ้างนะครับเนี่ยช่วงฝุ่น ขัดน้ำเมื่อวานมัวแต่ถอด ตัวนี้นะช่วยกันถอด ก็ตามที่เห็นในคลิปเลยครับ ช่วงนี้ก็ขัดแล้วนะครับเนี่ยอาจจะมีลงเหลือบ้างนะครับแต่ค่อยเก็บทีหลัง ใกล้เสร็จแล้วครับสี ก็จะประมาณนี้นะครับดูไปแล้ว ก็เรียบอยู่นะครับ นี่เดี๋ยว วันนี้ก็น่าจะเสร็จนะครับเนี่ย โอ้ ประมาณวันสองวันน่าจะได้พ่นสีรองพื้นนะครับ ก็เลยทำแต่ซองล้อนำนะครับทำมาเหล็กซื้อเหล็กผมว่าจะซื้อเหล็กมา ดามมานี่เลย เหล็กดามมานี่เหล็กดามข้างบนนะครับ สองข้างเลยทำใหม่ ฝั่งนู้นด้วย ส่วนมีพวกรอยแตกรอยร้าวนิดหน่อยผมก็ ไล่เชื่อมแล้วนะครับไล่เชื่อมแล้ว ผมว่าอาจจะ หาลูกโรลเลอร์มาเพิ่มนะลูกโรลเลอร์ก็ ลูกโรลเลอร์ ขาดอีก8 ลูก 8 ลูก 9 ลูก ผมว่าไม่รู้จะหาซื้อที่ไหนเลย <laughs> มือสองนะครับ เดี๋ยวกลับไปนี่ดูก่อน โอ้นี่ เดี๋ยวผมจะเอานี้มาเทียบให้ดูนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเราจะเชื่อม หรือแต้มไว้ดีไหมนะ ถ้าแต้มไว้ก็ไวนะครับ เวลาเราตัดหรือเราเจียก็ได้นะ เราก็แต้มหน่อยแป๊ดนิดหนึ่ง แป๊ดนิดหนึ่ง ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่มันก็จะเป็นรอยแบบเนี้ย ถ้าเราใส่น็อตเลยเจาะเข้าไปเลยใส่น็อตปั๊บ ใส่น็อตฝังเข้าไปเนาะ ปึ๊บ ตรงนี้ ปั๊บ ปั๊บ ตรงนี้ก็ เวลาถอดก็ง่ายครับ ขันน็อตออกเลย อันนี้ต้องดูก่อนนะครับว่า ยังไงเรารีบไหม ส่วนสเตอร์นี้ก็ใหญ่นะครับ เบอร์เท่าไหร่29 29 ฟัน สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มาอัปเดตให้ FC พี่น้อง FC ได้ชมกันนะครับ ว่า เฟืองตัวเดินชุด ตัวเดินเนี่ย เอวสวิงนี่นะ ว่าถอดมาแล้วเป็นยังไงบ้าง มีเสียตัวไหนบ้างนะครับ แล้วก็มาอัปเดต ช่วงล่าง ว่าขัดสีไปถึงไหนแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะขัดฝั่งนี้นะครับ โอ้ ลืมตัวนี้เลยครับนี่ นี่ ตัวนี้ก็ถอดยากเหมือนกันนะครับเนี่ย ครับสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องส.เจริญพัฒนาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ